สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็จะพาทุกคนไปพบกับหมอปลายพรายกระซิบ หมอดูชื่อดังที่ก่อนหน้านั้นเคยทำนายดวงของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าจะชวดเก้าอี้นายกรัฐมนตรี จนสุดท้ายคุณพิธาก็ไม่สามารถคว้าเก้าอี้นายกได้จริงๆ บางส่วนมองว่าทำนายแม่นมากๆ และบางส่วนมองว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่า อย่างไรก็ตามก็แล้วแต่คนจะมอง ล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบก็ได้มาเปิดใจผ่านรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมทางช่องทาง YouTube ในรายการถามถึงเรื่องส่วนตัวของหมอปลายที่ไม่มีใครเคยถามมาก่อน ถามว่าชอบผู้ชายทรงไหน หมอปลายบอกว่าท่านยมทูตคอยช่วยดูให้ คอยเตือนว่าคนนี้ดี คนนี้ไม่ควร ไม่ค่อยมีสเปค มีแล้วเดี๋ยวท่านไม่ให้ และเมื่อถามอีกว่ามีคุยมุ้งมิ้งไหม หมอปลายบอกว่ามีบ้าง หมอปลายยังบอกอีกว่าหนุ่มคนนี้พามาเจอพ่อแม่แล้ว หมอปลายบอกว่าไม่หล่อ อายุมากกว่า 40 แล้ว และเมื่อถามว่าเขาเข้าใจเราไหม หมอปลายบอกว่าเข้าใจ และถามว่าเหนื่อยๆมีอ้อนไหม หมอปลายบอกว่าก็ปกติ มีเสียงสอง และเมื่อรายการถามถึงเห็นหน้านายกลางๆเป็นอย่างไร หมอปลายตอบว่าคนแก่ หน้าใหม่ ไม่เคยเป็นนายก บริหารเก่ง ประเทศจะเทาๆ เขาบริหารด้วยธุรกิจของเขา เก่งมากแต่ไม่ขาวจั๊ว เศรษฐกิจต่างประเทศก็เข้ามาเยอะ ต้องป้องกัน อย่าตีอย่าทะเลาะกัน ช่วงที่คนนี้ขึ้นมา คนจะออกมาเยอะ อยู่ไม่ครบเทอม และเมื่อถามถึงคนหนุ่มที่เชียร์กันบ้าง หมอปลายตอบว่าดวงเขาคือครั้งนี้มาถึงเพดานที่สูงที่สุด จะไปไม่ถึงจุดนั้น แต่จะมีช่วงพลิกดวง อีก 6-8 ปีมีโอกาส เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ
Summertime makes me come alive.